เห็นได้ชัดว่าแอนเดรียรู้สึกสะเทือนใจกับเรื่องราวของฟิลลิส และในตอนแรกไม่ได้แสดงความไม่พอใจเกี่ยวกับสิ่งที่ได้พูดเกี่ยวกับตัวเขาเอง และไม่มีข้อสงสัยใดๆ ว่าการเข้มงวดและคำแนะนำที่ฟิลลิสรายงานนั้นเล็ดลอดออกมาจากนายเขากล่าวว่า จงรับรู้ว่ามีโลกภายนอกที่กดดันเรา และเรามาให้คำมั่นสัญญาต่อกันและกันว่าจะไม่ปล่อยให้สิ่งภายนอกเข้ามาภายในกลุ่มและขัดขวางการทำงานฉันพร้อมที่จะให้คำมั่นสัญญาแล้วในตอนนี้ ถูกต้องฟิลลิสกล่าวพวกเขาบอกว่าถ้าเราไม่สามัคคีกันเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ดังนั้นเราจึงต้องตระหนักว่าความไม่ลงรอยกันมาจากไหนแอนเดรียกล่าวว่าและช่วยกันทำความเข้าใจและจัดการกับมัน ดังนั้นพวกเขาจึงตกลงกันเหมือนอย่างที่เคยทำมาก่อน ที่จะเผชิญหน้ากันมากขึ้นในอนาคต ไม่ปิดบังความรู้สึกหรือความคิดพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับปัญหาใดๆ ที่อาจก่อให้เกิดความไม่ลงรอยกัน เต็มใจ แต่ละคนยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากอีกสองคน และให้ความสำคัญกับการรักษาสมดุลที่กลมกลืนของรูปสามเหลี่ยมไว้เหนือการพิจารณาอื่นๆ ทั้งหมด จอห์นกล่าวว่าเขายอมรับว่าฝ่ายบริหารพูดถูกเกี่ยวกับเขา และปัญหาที่เขาต้องการความช่วยเหลือคือปัญหาเรื่องความจริงจังของเขา แน่นอนแอนเดรียพูดระบบอะดรีนาลีนของคุณแค่กระทำมากกว่าปกคุณได้ฝึกฝนตัวเองมาทั้งชีวิตให้มีความสามารถในการแข่งขันดุดันเป็นนักกีฬา อะไรพวกนั้น และคุณไม่สามารถกำจัดมันไปได้ง่ายกลาง คุณสามารถทานยากล่อมประสาทได้และคุณจะไม่กระทำมากกว่าปกมากนัก และฟินลิสควรไปพบแพทย์สูตินรีแพทย์และควบคุมปัญหาวัยหมดประจำเดือนของเธอได้ แอริจา ฉันเคยผ่าตัดมดลูกออกเมื่อ3 ปีที่แล้ว ฟินลิสประท้วง ฉันรู้แอนเดรียพูดและคุณยังอยู่ในวัยหมดประจำเดือนนะเด็กน้อย คุณคิดว่ามันจบลงด้วยการผ่าตัดมดลูกออกเหรอ นี่เป็นปัญหาแน่นอนที่เราควรคำนึงถึงตามความเป็นจริง ไม่มีความละอาย ไม่มีอะไรเลย มันเป็นเพียงปัญหา และฉันกำลังพูดในฐานะแพทย์ เราต้องคำนึงถึงชีวเคมีของร่างกายด้วย เราควรพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบ และไม่ควรก่อให้เกิดอารมณ์ใดๆ มากไปกว่าการพิจารณาการทำงานของเครื่องจักร พวกเขาพูดคุยกันถึงปัญหาในการตัดสินใจเป็นระยะเวลาหนึ่งทั้งในบริบทของงานและในบริบทของชีวิตในชุมชนของพวกเขา และตกลงกันว่าสิ่งใดที่ทั้งเก้าถามถึงพวกเขาควรจะหารือและตกลงกันอย่างเป็นเอกฉันท์ก่อนที่จะดำเนินการใดๆ แต่นั่น พวกเขาแต่ละคนอาจดำเนินการตามความคิดริเริ่มของตนเองเกี่ยวกับการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ เมื่อถึงจุดนี้เองที่แอนเดรียกล่าวว่าเขายังคงมีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยกับแนนเกี่ยวกับเรื่องทางกายภาพที่พวกเขายอมรับว่าพวกเขารู้เพียงเล็กน้อย จากนั้นฟินลิสก็หยิบยกปัญหาของเธอขึ้นมาหารือกัน เธอบอกว่าบางครั้งเธอมีความรู้สึกแรงกล้าว่าเธอควรพูดอะไรบางอย่างที่ส่งผลต่องานหรือความปลอดภัยของพวกเขา แต่เธอกลัวมากจนพวกเขาจะเข้าใจผิดจนเธอเลี่ยงที่จะพูดอะไรเลยตัวอย่างเช่นเธอกล่าวฉันต้องคุยกับแอนเดรียเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างตอนนี้ และฉันอยากให้เขาเข้าใจว่าฉันทำเพราะฉันกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ทำ เราต้องเข้าใจบุคลิกภาพของกันและกันแอนเดรียกล่าวและสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับฉันก็คือ การพยายามทำให้ฉันประทับใจกับผลที่ตามมาของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นไม่ดีเลย เช่นเดียวกับครั้งนั้นในอิสราเอล หากคุณรู้สึกว่าล้อหน้าขวาจะระเบิด เพียงแค่พูดตามความเป็นจริง และอย่ากรีดร้องออกมาเหมือนที่คุณทำใน ตกใจและบอกว่ามันจะฆ่าฉัน นั่นคือสิ่งที่ฉันไม่พอใจ เพราะนั่นทำให้ฉันไม่เชื่อในสิ่งนั้น ฉันไม่เชื่อในความกลัวหรือความตาย โอเค โอเค ฉันเข้าใจแล้วแอนเดรียฟิลลิสกล่าว คุณต้องจำไว้ว่าคุณกำลังติดต่อกับคนสองคนที่แปลกประหลาดมากในตัวจอและฉัน ฉันคิดว่าเราทั้งคู่ชอบเล่นเกมที่มีความตาย นั่นเป็นเหตุผลที่เราทำเรื่องโง่ๆบางอย่างในชีวิต แอริจา มันเป็นธรรมชาติของเรา คุณไม่ใช่คนประเภทนั้น เรารู้ดี จึงมีความไม่สมดุลอย่างมากในมุมมองของเรา แอริจา เฮเกี่ยวกับชีวิต ความตาย และความปลอดภัย ว้าว คุณไม่ได้ยินสิ่งที่ฉันพูดด้วยซ้ำ ให้ฉันพยายามไกล่เกลี่ยสักหน่อยจอห์นพูด และเขาพยายามอธิบายให้ฟิลลิสฟังว่าสิ่งที่แอริจาพูดก็คือเขาไม่มีปัญหากับเนื้อหาของข้อความที่ฟิลลิสส่งมา แต่สิ่งที่สร้างปัญหาคือวิธีทางอารมณ์ เธอแสดงสิ่งต่างๆตามที่ฉันเข้าใจเขากล่าว คุณได้รับข้อความจากฝ่ายบริหารเป็นครั้งคราว ซึ่งคุณต้องส่งต่อให้เรา สิ่งที่เรากำลังพูดคือถ้าคุณใช้วิธีสงบเราก็จะรู้สึกอย่างแน่นอน เจ๋งไปเลย และก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่ฉันอยากคุยกับแอนเดรียฟิลลิสกล่าวคุณทั้งคู่กำลังทุบตีฉัน เอาน่า ฟิลลิสแอนเดรียพูดขมวดคิ้ว คุณใช้คำพูดที่หนักหน่วงขนาดนั้น ขอผมทำให้เสร็จก่อนได้ไหม เอาล่ะ แต่โปรดเลือกคำพูดของคุณให้รอบคอบกว่านี้ ฉันรู้ว่าคุณไม่มีความกลัวแอนเดรียแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันกำลังพูดถึง เรากำลังพูดถึงการคาดการณ์แอนเดรียอธิบายและวิธีที่การคาดการณ์เต็มไปด้วยความกลัวผลที่ตามมา เราเหรอ ฉันคิดว่าฉันกำลังพูดถึงปัญหาที่ฉันมีและขอความช่วยเหลือจากคุณ กลับมาที่สิ่งที่คุณต้องการพูดกับแอนเดรียกันเถอะจอห์นกล่าว ฟิลลิสเงียบไปสักพัก แล้วเธอก็พูดว่าเราจะจบการสนทนากันอีกครั้ง ฟิลลิส คุณต้องไม่รู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่เราพูด นั่นคือสิ่งแรกที่คุณต้องเรียนรู้ โอ้พระเจ้า โปรด ฉันรู้อันนั้น แอริจา ฉัน ตอนนี้คุณกำลังมีอารมณ์อ่อนไหว และคุณต้องหยุดแล้วพูดว่าฟิลลิส ฉันกำลังมีอารมณ์ ฟิลลิสตะโกนว่าฉันรู้แล้ว เอาละหยุดได้แล้วที่รัก แอนเดรียตะโกนกลับแต่กลับหัวเราะ สิ่งที่ทำให้ฉันโมโหมากก็คือคุณไม่ฟังครึ่งหนึ่งฟิลลิสกล่าว ฉันฟังทุกคำ แต่คุณไม่ได้ใช้คำพูดอย่างระมัดระวัง คุณไม่รู้ว่าคำพูดของคุณมีภาระหนักแค่ไหน ฉันเป็นคนที่อ่อนไหวต่อคำพูดมาก และฉันเป็นคนอ่อนไหวต่อความรู้สึกมากฟิลลิสย้อนถามกลับ จอห์นพยายามไกล่เกลี่ยอีกครั้ง และในที่สุดก็ประสบความสำเร็จในการเกลี้ยกล่อมให้ฟินลิสพูดสิ่งที่เธอต้องการจะพูดกับแอริจา ปรากฏว่าโคเลตพาเธอออกไปข้างนอกและบอกเธอว่าเธอมาที่ออสซินิงเพื่อดูแลความต้องการของแอริจา เธอมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเขา และเธอจะไม่ทนต่อการแทรกแซงใดๆ จากฟินลิสตอนนั้นฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรฟินลิสพูดต่อแอริจา คุณก็รู้ว่าคุณกับฉันไม่เคยมีอะไรกัน ดังนั้นฉันจึงไม่เข้าใจที่มีคนพูดแบบนั้นกับฉัน ฉันไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ด้วยซ้ำ เพราะมันอยู่ในขอบเขตของการแข่งขันระหว่างผู้หญิง และความไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิงแอนเดรียกล่าว จอห์นไม่เห็นด้วยกับเขา เขาบอกว่าเขารู้ว่าโคเลตพูดกับผู้หญิงคนอื่นๆ ทุกคนในบ้านด้วยเงื่อนไขเดียวกัน และเพราะสิ่งที่เธอพูดทำให้ฟินลิสเจ็บปวด จึงไม่อาจมองข้ามไปได้ง่ายกลาง ฟินลิสกล่าวว่าเธอไม่ได้กังวลเกี่ยวกับความเจ็บปวดส่วนตัวมากนักเท่ากับการที่โคเลตเข้ามายุ่งเกี่ยวกับงาน เพราะอีกสิ่งหนึ่งที่เธอบอกกับฟินลิสก็คือเธอรู้เกี่ยวกับงานนี้และเป็นส่วนหนึ่งของงานนั้น และจอห์นเตือนแอนเดรียว่าพวกเขาได้รับคำเตือนเกี่ยวกับเสียงไซเรน ดูสิ ฉันไม่เกี่ยวข้องแอนเดรียประท้วงคำเตือนก็คือเสียงไซเรนนี้จะควบคุมฉันใช่ไหม ฉันบอกคุณแล้วลืมมันซะ มันเป็นเรื่องตลก มันเป็นเพียงกรณีของความอิจฉาริษยาระหว่างผู้หญิง พระเยซูคริสต์ ฉันไม่อิจฉาเธอหรอก ฟินลิสตะโกน ถ้าอย่างนั้นคุณคงไม่หยิบยกมันขึ้นมาแอนเดรียกล่าว จอห์นพูดเบาๆ แต่เน้นย้ำว่าแอริจา ไม่ใช่เรื่องตลกถ้ามีคำเตือนเกี่ยวกับเสียงไซเรน ฝ่ายบริหารมีเรื่องเกี่ยวกับคุณไม่เกี่ยวข้องกับไซเรน แล้วตัวเองล่ะ แอนเดรียตอบโต้ และการสนทนาในเวลาต่อมาจะต้องกลายเป็นเรื่องส่วนตัวและถูกกล่าวหามากยิ่งขึ้น เนื่องจากการบันทึกจบลงอย่างกระทันหัน ณ จุดนี้ ฉันอยากจะแนะนำเนื้อหานี้เกี่ยวข้องกับการศึกษาการสื่อสาร เพราะมันเปิดเผยอย่างมากทั้งในด้านจิตวิทยาของทั้งสามคนและความสัมพันธ์ของพวกเขา และทัศนคติของพวกเขาต่อทอมและนาย แม้ว่าแอนเดรียจะไม่ชอบบางสิ่งที่ฝ่ายบริหารพูด และแม้ว่าเขาจะถือว่าฟินลิสมีนิสัยเกินกว่าจะตามใจอารมณ์ส่วนตัวของเธอ แต่เขาไม่ได้แนะนำว่าเนื้อหาที่เธอถ่ายทอดนั้นได้รับอิทธิพลจากอารมณ์เหล่านั้น เมื่อถึงจุดนี้เขาอยากจะคิดว่าทั้ง 9 คนผิดเกี่ยวกับเรื่องทางกายภาพบางอย่าง ซึ่งพวกเขาเองก็ไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ การสื่อสารที่จัดขึ้นในวันรุ่งขึ้นหลังจากการสนทนานี้ถือเป็นหลักฐานสำคัญเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเป็นจริงที่เป็นอิสระของทอม เนื่องจากความฉลาด ความเป็นกลาง และมุมมองที่กว้างใหญ่ที่แสดงออกในการสื่อสารนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะคาดหวังให้สมาชิกคนใดคนหนึ่งในทั้ง3คนแสดงออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากพวกเขาจากการแอบฟังการสนทนาของพวกเขาเราเสียใจและเสียใจเมื่อเห็นความขัดแย้งครั้งใหญ่ในหมู่พวกคุณทั้งสามทอมกล่าวความเศร้าที่เรารู้สึกก็เนื่องมาจากมีความยากลำบากมากมายในลักษณะที่คุณสื่อสาร เราสังเกตว่าสิ่งที่คุณพูดมักไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดเป็นเรื่องน่าเศร้าที่รูปแบบการสื่อสารของคุณถูกใช้ในลักษณะนี้ วันที่ทุกคนมองเห็นความจริงในใจของผู้อื่นได้ชัดเจนจะมีความสำคัญที่สุด เพราะเมื่อนั้นไม่มีใครจะพูดด้วยท่าทีที่ไม่เป็นความจริง บรรยายสรุปการลงจอดบนดาวเคราะห์โลก